สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว chatsshare ทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับแชทอีกแล้วค่ะในช่อง chatsshare ช่องที่จะพาทุกคนไปเป็นชะนีไทยทรงคุณค่าไปด้วยกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะมีเทคนิคในการดูแลผิวของเจ้าสาวมาฝาก ก่อนที่จะแต่งงานเนี่ยนะคะ เรามีวิธีการดูแลผิวหน้าผิวตัวของเรายังไงบ้าง เป็นมินิคอร์สเจ้าสาวของแชทเองนะคะ ซึ่งทำตามได้ไม่ยาก จะมีอะไรบ้าง ตามแชทมาเลยค่ะโอเค เรามาเริ่มกันด้วยผิวหน้าก่อนนะคะ คือผิวหน้าจะบอกว่าเป็นอะไรที่แชทเปลี่ยนน้อยมาก เพราะไม่อยากลองสกินแคร์ใหม่ๆ ไม่กล้าลองอะไรใหม่ๆ กลัวหน้าแหก คือแหกมา มาซ่อมก่อนวันงานคือโหดกว่าเดิมนะคะทุกคน อย่าหาทำ <laughs> มันเสี่ยง คือแบบอะไรที่เราไม่เคยใช้ อะไรที่ของใหม่หรืออะไรเงี้ย อย่าเพิ่งลอง คือแม้ว่าใครจะเคลมว่ามันดีมากดีมายก็อย่าเพิ่ง เพราะมันมีโอกาสที่เราจะแพ้ ซึ่งถ้าแพ้หน้าแหกค่ะ แหกแล้วยังไง ต้องไปซ่อม ต้องไปคลินิก ต้องไปอะไรแบบวุ่นวาย เพราะฉะนั้นก็ระวังด้วย skincare routine ของแชทมันก็เลยจะเป็น skincare routine อันเดิมที่แบบกับผิวหน้าที่เราใช้เหมือนเดิมแบบอะไรที่แบบเคยใช้แล้วรู้สึกว่าดี ใช้อันนั้นต่อไป แต่แชทมีสิ่งที่เพิ่มมานิดนึงค่ะ ก็คือน้องนางพวกนี้นะคะ ที่เป็นแบบเหมือนเป็นแอมพูเป็นแคปซูลโดยเฉพาะที่ที่แบบเข้มข้นมากๆ อันนี้เอาไว้แบบตบท้ายหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คือเป็นน้องนางที่แชทขนมาจากเยอรมัน คือขนมาเยอะมากตอนนั้น แล้วก็ตุนไว้เยอะมาก มีหลายสูตรมากเลย มีตั้งแต่แบบไฮยาลูรอน สูตรแบบหน้าขาวกระจ่างใส สูตรแบบ anti aging วิตามินซี และอื่นๆ คือแชทก็จะใช้พวกเนี้ยค่ะ สลับกันนะคะ โดยที่รู้อยู่แล้วว่าไม่แพ้ แล้วพวกนางอะเป็นเซรั่มที่แบบข้นมาก ข้นแบบเหมือนเขาเป็นแบบซีรีส์ให้มาใช้แบบเจ็ดวันหน้าหน้า glow อะไรเงี้ย ซึ่งแชทก็ใช้อันเนี้ยประมาณแบบสองเดือน สองเดือนล่วงหน้าก่อนงานนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยหน้าดี รูขุมขนแบบกระชับแน่นแบบโอ้ยดี happy นะคะ กับพวกน้องๆ ปัญหาคือตอนเนี้ยไม่รู้จะไปซื้อที่ไหน <laughs> เออเขาปิดประเทศกลับเยอรมันไม่ได้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวสต็อกหมดก็คงต้องลาก่อน แต่ถ้าไม่มีก็จะบอกว่าไม่เป็นไรใช้สกินแคร์อันเดิมนะคะ ไปเพิ่มพวก sheet mask ค่ะใช่พวกนี้หยิบให้ดู คือแชทใช้ sheet mask เยอะมาก มาร์กหน้านี่คือวันเว้นวันอะวันไหนมาร์กได้ทุกวันก็มาร์ก มาร์กเยอะมากนะคะทุกคน สองเดือนก่อนงานเป็นช่วงที่โหมาร์กหนักมาก มาร์กในที่นี้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ถ้าแบบบูธวสันต์เขาลดราคาไปโกยมาเลยจ้า โกยโกยอย่างเดียว คือพวกเนี้ยมันเป็นของที่แบบชัดตุนเวลาที่แบบไปเมืองนอกไปไต้หวันไปเกาหลีไปญี่ปุ่นอะไรเงี้ยจะตุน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 พวกนางกลับมา แล้วนางก็มีหลายสูตรมากนะคะ มีตั้งแต่แบบมิเร Timeless Truth อี ทู ดี คือ Timeless Truth อะค่ะ เป็นยี่ห้อมาร์คของไต้หวันที่ดังมาก แล้วมันก็ใช้ดีมากเลยนะ ข้อเสียคือมันแพงมากเช่นเดียวกัน มันแพงมากจริงๆแบบหลายร้อยเลยอะแผ่นหนึ่งอะแต่ว่ามันดีแบบดีงามดีเลิศประเสริฐศรีมาก ดรจานอันนี้ก็ชอบนะคะ แบบหน้า firm แล้วก็อันนี้เนี่ย Saturday Skin ก็ก็น่ารักดีก็บอกว่าเป็นมาร์คคิ้วๆ มาร์คตาด้วยมีมาร์คใต้ตาโดยเฉพาะ จะบอกว่า พวก sheet mask พวกเนี้ยค่ะ ชัดใช้แบบรัวมาก มาร์คจนแบบหยดสุดท้ายอะ่ะ ก่อนแบบคืนก่อนงานวันเช้าวันเช้าวันงานก็ยังมาร์คอยู่นะคะ ซึ่งมันดีมาก มันทำให้แบบหน้ามันไม่มีปัญหาที่แบบแป้งไม่ติดแป้งตกร่องแป้งหลุดหรืออะไร ช่างแทบไม่ได้ซับใดๆเลย เพราะว่าหน้ามันแบบมันฟูมันแน่นของมันอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเป็นการบำรุงที่บอกเลยว่าคุ้มค่ามากกับการแบบ มาร์คถี่ๆทุกวัน เอ้ยเกือบทุกวันเป็นเวลาแบบสองเดือน มันไม่ มันไม่เชิงแบบทุกวันขนาดนั้น มันก็จะแบบวันเว้นวัน วันแบบ วันเว้นสองวัน หรือไม่ก็บางช่วงก็ทุกวันอะไรเงี้ย คือเอาเป็นว่าว่างเมื่อไหร่แชทมาร์คทันทีนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องสำหรับผิวหน้านะคะ เวลาที่แชทว่าง พวก sheet mask พวกเนี้ยก็จะไม่ไม่ใช้แล้ว แต่จะใช้สูตรพอกหน้าต่างๆ โดยใช้ของที่แบบมีอยู่ในครัว <laughs> ของกินในตู้เย็นหรืออะไรเงี้ย พวกโยเกิร์ต ขมิ้น มะขาม น้ำผึ้ง มะนาว ว่านหางจระเข้ หรืออะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งสูตรต่างๆ แชทลงไว้เยอะมากในช่องนะคะ เดี๋ยวแชทจะลิงก์ใน description box แล้วก็ใส่ไว้ตรงการ์ดข้างบนให้นะคะ แต่จะบอกว่าในช่องเนี้ยสูตรเยอะมาก เอาไปทำตามได้เลยกับสูตรมาสก์หน้าต่างๆนะคะ จะบอกว่ามันเป็นสูตรที่แบบดีๆทุกสูตรเลย แค่แบบเลือกดูว่าแบบเราเราใช้สูตรไหนแล้วมัน work กับตัวเองอะไรเงี้ย คือมันคุ้มมาก คือหน้าแบบหน้า bright หน้า glow ขึ้นมาแบบวิ่งขึ้นมาเลย ถ้าเป็นไปได้ก็อยากทำตลอดทั้งปีตลอดปีตลอดชาติ แต่ไม่ได้ขยันขนาดนั้น <laughs> คือแค่สองเดือนก่อนงานก็รู้สึกว่าเหนื่อยมากแล้ว แต่มันคุ้มค่ากับการลงทุนค่ะ ทุกคนทำไปเถอะ มันไม่ได้แบบลงทุนเยอะแยะ ไม่เหมือนกับการไปแบบซื้อคอร์สเจ้าสาวตามสปา นึกออกว่าพวกนั้นก็จะราคาค่อนข้างสูง แต่เราเป็นคนขี้เกียจและขี้งก คือขี้เกียจออกจากบ้านน่ะ วันไหนได้อยู่บ้านก็อยากอยู่บ้านเอื่อนๆ แล้วก็อยากแบบทำเองอยู่บ้านอะไรเงี้ย แต่ถ้าคนไหนที่แบบจริตสปาถูกกับสปาก็เรียนเชิญนะคะ แต่ว่าฉันรู้สึกว่าของแชทอะถ้ามันต้องทำทุกวันอะทำที่บ้านง่ายกว่าจริงๆผ่านมาครึ่งทางแล้วค่ะ อย่าลืมกดปุ่ม subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะ กดไลค์ให้แชทนิดนึง จะได้เป็นกำลังใจให้คนทำนะ มาที่ผิวกายกันบ้างค่ะทุกคน เป็นอะไรที่มองข้ามไม่ได้เลย ไม่ได้แบบไม่ได้จริงๆ เพราะถ้าแบบ หน้าแน่นหน้าดีผมเลิศแต่เจ้าสาวข้อศอกด้าน อันนี้แดงเพราะเท้าโต <laughs> เจ้าสาวข้อศอกดำ เข่าดำ เข่าด้าน ไม่โอเคปะวะ ไม่โอเค มันไม่โอเค มันไม่โอเค <laughs> คือจะคิดยังไงมันก็ไม่โอเค คือแบบมันดูแบบ แก แกสวยมาครึ่งตัวแล้วอ่ะ อีกนิดนึงอ่ะ ทำให้มันสวยให้มันครบครบจบจบไป นึกออกไหม คือหลักการแบบเบสิกเลยขั้นพื้นฐานเลย คือความชุ่มชื่นจะต้องพอนะคะ ห้ามให้ผิวแห้ง ผิวแตก ผิวแหก ผิวแตกรายทางเป็นอันขาด no no ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย ไม่โอเค เพราะฉะนั้นเรื่องการแบบทาโลชั่นหรืออะไรเงี้ย คือเรื่องเบสิกของแชทเนี่ยที่ใช้ตลอดก็คือน้ำมันมะพร้าวนะคะ จะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น อันนี้คือติดห้องน้ำเลย อาบน้ำเสร็จยังไม่ต้องเช็ดตัว ใช้น้ำมันมะพร้าวนี่แหละโบกนะคะ น้ำมันมะพร้าวจะค่อยๆซึมกับน้ำที่อยู่บนตัวเราอะค่ะ แล้วก็จะไม่ค่อยเหนอะมากเท่าไหร่ จะเป็นอะไรที่แบบเหนอะกำลังดี happy อยู่ แต่ถ้าไปทาน้ำมันมะพร้าวตอนที่เช็ดตัวเสร็จแล้ว นางจะเหนอะมาก นางจะหนืด นางจะแบบ <laughs> ไม่โอเค เป็น feeling ที่ไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่ เอาเป็นว่าอย่าเพิ่งเช็ดตัวนะ เช็ดแบบใช้น้ำมันมะพร้าวตอนที่ตัวเปียก อันนี้คือ step แรกของแชท step ที่สองคือโลชั่นค่ะ จะเป็นครีม จะเป็นโลชั่น อะไรก็ได้ ยี่ห้ออะไรก็ได้ รุ่นไหนก็ได้ อันนี้คือตามศรัทธา เอาที่ชอบ เอาที่สบายใจ แต่ว่าต้องโบกแบบทุกคืนนะคะ เอาให้แบบความชุ่มชื่นมัน มันสม่ำเสมออะ ไม่ใช่แบบช่วงนึงขาแหก ช่วงนึงขาดีหรืออะไรอย่างเงี้ย แบบผิวแห้ง ช่วงนึงผิวดี ไม่โอเค เพราะว่าถ้าเราไปขั้นตอนที่สองในการดูแลอะ เดี๋ยวเราจะแสบ เพราะขั้นตอนที่สองคือการสครับค่ะ แชทเพิ่มการสครับเข้าไปในรูทีนนะ อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง สูตรสครับเนี่ย ที่ใช้บ่อยมากๆ สองสูตรนะคะ คือสูตรที่เป็นครีมมะขาม เอาลงไว้ให้ในช่องแล้ว แล้วก็อีกสูตรหนึ่งคือสูตรที่เป็นแบบสครับผิวนางงาม คือดีมากสองสูตรเนี้ย ดีแบบดีเวอร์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  คือทำให้แบบมันวิ้งขึ้น มันออร่าขึ้น สิวเสวข้างหลังคือไม่มี ดีมากจริงๆสองสูตรนะคะ แต่ถ้าคิดว่ายากไป มีอีกสูตรหนึ่งที่ง่ายสุดๆ เอามาแจกนะคะ ของหาซื้อได้ตามเซเว่น สูตรนี้ทำง่ายมาก คือ เอาโยเกิร์ต <laughs> รสธรรมชาตินะคะ โยเกิร์ตครึ่งถ้วยค่ะ มาผสมกับน้ำผึ้งหนึ่งช้อนโต๊ะ ช้อนโต๊ะนะ แล้วก็เกลือครึ่งช้อนโต๊ะถึงหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตัวเกลือเนี่ยเขาจะเป็นตัวสครับ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าอยากให้เม็ดสครับแน่นหน่อยก็ใช้หนึ่งช้อนโต๊ะ แต่ถ้าอยากให้แบบบางๆ ค่อยๆขัดแบบละมุนละม่อม ใช้ครึ่งช้อนโต๊ะพอนะคะ ซึ่งพอมันมีสูตรสครับเข้าไปอะค่ะ ทำอาทิตย์ละครั้งพอ เพราะว่ามันจะเป็นการ exfoliate คือการเอาเซลล์ผิวที่ตายแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ออกไปจากร่างกายออกไปจากผิวของเรา ซึ่งมันไม่ควรทำบ่อย ถ้าทำบ่อยผิวแหก แต่ถ้าใครที่อยากจะเอาโยเกิร์ตมาพอกตัวมาแบบถูๆถูๆไถๆพอกๆทุกวันทำได้นะคะ ใช้แค่โยเกิร์ตแล้วก็น้ำผึ้ง เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยได้ทั้งสูตรสครับแล้วก็สูตรพอกตัวธรรมดา สูตรพอกตัวธรรมดาใช้ได้ทุกวัน สูตรสครับอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ ไปเลือกเลยในสามสูตรนี้จะบอกว่า work สุดๆที่ฉันบอกไป เดี๋ยวแชทแปะการ์ดไว้ให้แปะลิงก์ไว้ให้ เอาเป็นว่าถ้าลืมช่วยเตือนด้วย เดี๋ยวบอกทางไว้ให้นะคะ เพราะว่าจริงๆอ่ะในช่องอะค่ะแชททำสูตรต่างๆไว้เยอะมาก สูตรในการดูแลตัวเองต่างๆนะคะ ลองเอาไปทำดู work เมื่อกี้เราพูดไปแล้วนะคะ เรื่องข้อศอกดำเข่าด้านเข่าดำอะไรเงี้ย คือมันไม่โอเคจริงๆ เฮ้ยพวกเก อารมณ์ว่าชุดเจ้าสาวอะส่วนใหญ่อะมันคือชุดที่เป็นแบบสีขาวนึกออกปะแล้วถ้ามันมีอวัยวะใดอวัยวะหนึ่งที่แบบเด้งโดดออกมาด้วยสีดำปั๊บ มันจะเห็นชัดมาก มาก มันจะบงมาก เพราะฉะนั้น <laughs> จัดการตรงนี้ด้วยนะคะ ระวังข้อศอกแล้วก็เข่าด้วย สูตรในการแก้ข้อศอกดำเข่าดำ ง่ายๆเลย คือเอามะนาวมาครึ่งซี่ แล้วก็สาดเทน้ำตาลลงไปนะคะ น้ำตาลทรายที่แบบเกล็ดละเอียดนะ อย่าเอาน้ำตาลทรายเกล็ดหยาบ เพราะมันจะเจ็บ ใส่ลงไปบนมะนาวเลย แล้วก็เอาตัวมะนาวนั่นแหละมาถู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 สักห้านาทีถึงสิบนาทีนะคะ แล้วก็ล้างออก พอล้างออกแล้วเนี่ย ทาโลชั่นตามด้วย โลชั่นจะเป็นโลชั่นอะไรก็ได้ทาตาม แล้วสูตรเนี้ยใช้ได้กับทั้งข้อศอก ทั้งเข่า ทั้งตาตุ่ม อย่าใช้กับรักแร้ เพราะว่ารักแร้จะแรงไป ใช้ใช้แค่แบบข้อศอกกับเข่าตาตุ่มพอนะคะ การันตีว่าสูตรนี้ทำให้ข้อศอกเข่าตาตุ่มขาวได้แบบดีมาก เลิศมาก ในระยะเวลาหนึ่งแบบสองวีคก็จะเริ่มเห็นความแตกต่างแล้วนะคะ ลองเอาไปทำดู เป็นสูตรที่ฉันทำมาตั้งแต่เด็กแล้ว <laughs> แล้วก็พบว่ามัน work มากจริงๆ เพราะว่าศอกเราก็ไม่ดำ เข่าเราก็ไม่ดำ ตาตุ่มเราก็ไม่ดำ happy ค่ะทุกคน
แต่สมมติว่ามันไม่ทันแล้วค่ะทุกคนมันแบบรีบเร่ง มันจะต้องแบบบั๊วได้ในระยะเวลาอันสั้น แนะนำตัวนี้นะคะ เอเวอร่าค่ะ ซึ่งเป็นอาหารเสริมของแชทเองนะคะ หลักๆอ่ะคือนางเป็น anti aging แหละ แต่นางจะช่วยเรื่องผิว เรื่องผม กระดูก ข้อภูมิคุ้มกันสิวต่างๆ เกิดแบบใกล้วันสำคัญนะแล้วแบบเป็นสิวแพ้นู่นแพ้นี่อันนี้ไม่โอเคนะคะ แนะนำตัวนี้ทานสองอาทิตย์รู้เรื่อง กล่องข้างในนะคะมีสิบซองค่ะ อันนี้ก็คือเป็นแบบชงน้ำเลยอร่อยมากมากมากแบบโอ้คุณพระทานแล้วแบบช่างละมุนเหลือเกินฉันชอบมากเลยฉันชอบรสชาติมากเพราะว่าทั้งหมดนะคะเป็นสารสกัดพรีเมียมที่นำเข้าจากต่างประเทศ flavor ชัดก็นำเข้าจากอเมริกานะคะเพราะฉะนั้นรสชาติเนี่ยดีมากๆเหมือนกินขนมอะเลิศ
ก็เป็นแบบมินิคอร์สเจ้าสาวนะคะที่เราสามารถทำตามได้เองง่ายๆที่บ้านประหยัดด้วยแล้วผลลัพธ์ในวันงานอะคือมันเห็นผลจริงๆว่าเฮ้ยไอที่พยายามมา สองสาม เดือนอะมัน work เว้ย มันแบบมันมีความภูมิใจเล็กๆว่าแบบ <laughs> work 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 เลิศเลิศแบบความพยายามไม่สูญเปล่านึกออกว่าฟินมากทุกคน <laughs> เอาเป็นว่าลองไปทำตามดูนะคะสำหรับคลิปนี้ฉันไปก่อนนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยสัญญาว่าจะเอาอะไรดีๆมาฝากทุกคนตลอดคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย